สวัสดีค่ะ
สวัสดี
กินไปเรื่อยแม่อ๊อดวันนี้ทำงานบ้านร้อนนะคะ ขอถอดเสื้อ
อ่า วันนี้นะคะมีผัดผักค่ะ แล้วก็มีปลาทรายนะคะ ทอดยังไม่ได้แกะ แล้วก็มีเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีเหมือนเดิมค่ะ อื้อพุงปลา แล้วก็มีแกงส้ม มาทานข้าวกันได้เลยค่ะวันนี้ ขออนุญาตตั้งกล้องนะคะกินไปเรื่อยแม่อ๊อดฝากติดตามกันด้วยนะคะ
จันนะ คนดูเป็นพันเลยเหรอ มาเลยค่ะ
เห็นไหม แม่แม่เลื่อนมาฝั่งนี้หน่อย
เอาเดี๋ยวเลื่อนให้
หม้อมันสูงไป ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ หม้อสูงไปค่ะ
หม้อกับพุง
เป็นเรื่องปกติครับ มาทานด้วยกันนะคะ
อุ้ยไข่ปลาไข่ปลา
ทำไม
นี่มีไข่ปลาค่ะ
ข้าว มีไข่ต้มด้วยนะคะ คุณแม่แกะไปให้แล้ว
ร้อนก็เลย อย่างนี้เลยค่ะ
อุ้ย ร้อนจริงค่ะวันนี้
ร้อน
แดดดีแบบแดดร้อนอะ ร้อนดำดูดิ ย้อนแสงไหมอะ
อืม อื้อพุงปลาอร่อย
เดี๋ยวไปปิด พี่พุงปลาอร่อยปะ
อร่อย แปลกจังเลยอ่ะ อืมเปิดไฟ อื้อพุงปลาอร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยเลย
มาทานด้วยกันนะคะ
อันนี้คืออะไรกระเพาะปลาเหรอ
ร้านกิมยง
อืมอร่อย ผัดกระเพาะ
ฝากกดติดตามช่องแม่อ๊อดกินไปเรื่อยเลยนะคะ พี่ๆ หิวข้าวรู้สึก ปลาทรายทอดค่ะ
อยู่ที่อื้อพุงปลาอร่อยวันเนี้ย
เข้าเครื่องแล้วมัน
เมื่อวานเฉยๆเพราะวันนี้อร่อยเลย
คุณแม่ไข่ต้มไหม
ไม่เอาแล้ว
ขออภัยค่ะ
อืม อื้อพุงปลารสชาติดีเลยวันเนี้ย เมื่อวานยังไม่เข้าเครื่อง
มันกินทรายเลยเมื่อกี้ ในป่า
อันนี้อร่อย
ลืมซื้อขนมจีน ไปตั้งใจไปซื้อขนมจีนนะเมื่อกี้ ลืมเลยค่ะ ก็เลยได้แต่ผัดผักกับปลาทอดมา เครื่องเน้นๆ
อร่อย อ๋อยืนยงผัดผักอย่างนี้ด้วยเหรอยืนยง
อีกร้านหนึ่ง ไม่ใช่ยืนยงค่ะ ยืนยงไม่มี ให้หนูมา
โอ้ยไข่อีกแล้ว
อืม
ไข่ปลาทู อร่อยจัง
เนี่ยใส่
สงสัยฝนจะตกเนี่ย
มืดฝน
อืมไม่ฝนอีกแล้วค่ะ เครื่องเคียงพุงปลาอร่อย
อร่อยเนาะ แปดสิบห้าบาท สองลัง
ตะคงตะไคร้อร่อยหมดเลยสมุนไพรอ่ะ
คลิปนี้เดี๋ยวก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมที่เข้ามากดติดตามนะคะ ฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ